ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเทปใบ้ออโต้รีเวิร์ส สวยเสียงดีเสียงสดใส ยอดนิยมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ AKAI HX-R40 Made in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี 1986 นะครับอายุ 37 ปีแล้วยังแจ๋วอยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป็นเทปใบ้คุณภาพสูงของตระกูลอาไกนะครับเสียงดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ภายในนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ หัวเทปนะครับเดิมๆนะครับเงาแวบนะครับเงาแวบเลยนะครับยังแจ๋วอยู่นะครับกลไกดีมากนะครับตัวนี้ระบบ3มอเตอร์เลยนะฮะ ผมล้างสนามแม่เหล็กออกจากหัวเทปได้แล้วเรียบร้อยนะครับโดยใช้เครื่องล้างของโซนี่อย่างดีนะครับล้างออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับสายพานเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับกลไกของเขานี่แน่นอนเลยนะครับเห็นไหม แน่นอนเลยครับทุกอย่างนะครับแจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลยครับ นะครับทำงานดีมากนะครับกลไกของเขานี่สุดยอดนะครับสุดยอดทนทานซ่อมง่ายอะไหล่เยอะนะครับไม่ต้องห่วงเลยรุ่นนี้ยอดนิยมมากๆนะครับเสียงดีเสียงดีมากๆผมบอกเลยเสียงแหลมนี่เป็นประกายเลยนะครับละอองฝอยเลยนะครับเล่นได้อัดได้กอไปกลับได้แข็งแรงมากรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ นี่ครับเครื่องภายในสวยสะอาดตานะครับตัวนี้นะครับกลไกนะครับระบบ3มอเตอร์เลยนะครับสุดยอดมากๆเลยมอเตอร์ตัวที่1นะครับเป็นมอเตอร์ขับแกน capstan คู่นะฮะ ตัวนี้นะครับขับอิสระเลยนะครับมอเตอร์ตัวที่2นะครับเป็นมอเตอร์ flywheel นะฮะไว้เดินเทปกอเทปเล่นเทปนะฮะตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวที่3เป็นมอเตอร์ loading นะครับ loading มอเตอร์นะครับก็ทำงานเกี่ยวกับระบบดึงกลไกขึ้นลงนะครับต่างๆนะครับเขาจะแยกกันเลยนะครับแยกกันอิสระนะครับและวงจรนี่พิเศษมากๆเลยนะครับใช้อุปกรณ์อย่างดีใช้ C สีทองทองเหลืองๆนะครับสีสวยเลยนะครับ C ชนิดเกรด A เลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่ามีรุ่นนี้มีอย่างนี้ทุกตัวนะครับไม่ทุกตัวนะครับมีเป็นบางตัวเท่านั้นเองนะครับและใครได้เครื่องนี้ไปเนี่ยโชคดีมากนะครับเพราะว่าจะได้ C สีทองเลยนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มี2แบบนะครับมี C สีทองกับ C ธรรมดานะครับตัวนี้เป็น C สีทองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเครื่องรุ่นเดียวกันนะครับ R40 นะครับตัวนี้ของลูกค้าผมส่งมาซ่อมนะฮะเขาส่งมาฝากซ่อมนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ C เขาใช้นะครับ เป็นตัวสีดำธรรมดานะครับเห็นไหมครับรุ่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ C ต่างชนิดกัน เสียงก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะของผมนี่เป็น C สีทองอย่างดีเลยนะครับนะฮะเกรด audio ล้วนๆนะครับเห็นไหมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับทำในญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าใช้อุปกรณ์ต่างกันใครได้ไปนี่แจ๋วเลยนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับสวยและเสียงดีนะครับสวยๆเลยนะครับเสียงไม่แพ้รุ่นใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูผมจะประกอบเครื่องก่อนนะครับ เอาละครับมาเลยนะครับลองม้วนที่เราลองกันประจำนี่แหละครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเสียงนะครับลองดูเลยนะครับใช้ซีอย่างดีประกายเสียงเสียงแหลมโดยเฉพาะเสียงแหลมนี่เป็นฝอยละอองเลยนะครับเสียงดีมากนะครับ ลองฟังดูนะครับ ตัว reverse นะครับ no reverse นะครับ stop กอเดินหน้ากอถอยหลังครับอย่างเงี้ยครับลองอีกครับลองหลายๆม้วนนะครับ มีระบบเลือกเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ระบบเลือกเพลงนะครับ ทำงานดีมากนะครับระบบเลือกเพลงรวดเร็วว่องไวนะครับ การกอการอะไรนี่เร็วนะครับระบบ3มอเตอร์นี่เร็วมากนะครับ กอถอยหลังกอเดินหน้ารวดเร็วครับลองอีกครับม้วนเก่าๆที่เราเปิดกันประจำนะครับ ม้วนนี้41ปีแล้วนะครับลองฟังดูนะครับ เทปเก่าๆเล่นออกมาก็เสียงดีครับ
ไม่รู้อะไร ทำให้ฉันรักเธอได้เธอรู้หรือไม่หัวใจฉันพ่ายเธอแล้วจะหลบจะหลีกปลีกตัวอย่างไรไม่แคล้วรักเธอเข้าแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร แม้ใจจะเกลียดเดินเฉียดไม่อยากจะมองแต่แล้วก็ต้องเลี้ยวมองหาเธอจนได้แปลกใจนักหนาฝันหาแต่เธอรำไป แข็งจิตแข็งใจ ต่อไปไม่ไหวแล้วเอ่ยคิดดูก็แปลก
เป็นไงครับเสียงแน่นอนไหมครับลองอีกครับหลายๆม้วนนะครับเก่าๆนะครับ
ว่าบางอ่อนจะจรจากกัน แล้วต่อมาไม่นานเท่ ไร พอชนประทานย้ายไป เธอก็หายหนีไปจากฉัน มองทุ่งรักเก่าที่เราเคยได้พบกัน ฉันยังเฝ้ามองทุกวัน ไม่เห็นเธอนั้นผ่านมาอีกเลย แล้ว
เป็นไงครับเสียงแน่นอนไหมครับลองเก่าๆอีกสักม้วนหนึ่งนะครับ
ยังไง เลยต้องอยากอิจฉา คนอื่นนั้นนะ รักกันง่าย เห็นเขาควงกัน ไป จำต้องมองใจจนไม่ อยากมอง มันน่าอิจฉาเหลือทน มองเห็นทุกคนคงมีคู่ชีวิต นั่งดูนะ
โอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเทปใบ้ออโต้รีเวิร์ส3มอเตอร์ สวยๆนะครับมาอีกตัวหนึ่งขอบคุณมากครับ